อยู่โรงพยาบาล
มันมันมันผิดสังเกตอยู่สามวันครับต้องหามเข้ากับเข้ามาที่นอน
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เกิดอะไรขึ้นเมื่อนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่เมฆวินัยที่ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองมานานถึง ห้า ปี ถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
อยู่ไหนคะตอนนี้
ยงบอกว่าที่อยู่ไหนยงเรา
อยู่โรงพยาบาลครับ
ฮันนีมูนฮันนีมูน
<laughs>
มูนให้น้ำเกลือ
อืมอะไรบ้างตรงนี้
อ่ามียาฆ่าเชื้อ
โอ้
แล้วก็มียาบำรุงเลือด
อืม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จอ่าพอเสร็จตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะให้เลือดคืนนี้กรุ๊ปกรุ๊ปบี
ให้เลือด
ใช่
อืมยงนะไม่ใช่ผมนะ
<laughs>
อืมที่ผมผมไม่ผมนอนเฉยๆยงนะ
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ได้นี่นะพี่เมฆคันหัว
ก็ ได้ผมพันหัวเฉย
ไม่ใช่ว่ามานั่งเล่นหัว <laughs> ผู้ใหญ่
ๆอืมคือ มันมันมันผิดสังเกตอยู่สามวันครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ นี่ทำไมมันเป็นลมเข้าห้องน้ำมันเป็นลมสามวันจะเป็นเป็นลมต้องหามเข้ากับเข้ามาที่นอน ปรากฏว่าอ่ะวันนี้เรามาเช็คดูซิปรากฏว่าขาด ธาตุเหล็ก ขาดเอ่อขาดเลือดจากสี่สิบเหลือสิบหก ขาด หลายหลายตัวเลยครับขาดหลายตัวขาดอาหารหลายตัวก็เลยเหมือนกับ ร่างกายมันไม่ไหว แล้วก็เลยวันนี้เรามา เช็คดูเออบอกว่าโอ้ เต็มเลยเต็มลำเป็นเต็มลำเลยแต่ว่าไม่เกี่ยวอย่างอื่นนะไม่เกี่ยวกับบ้องไม่เกี่ยวกับพกตุ่มนะไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
โอเค
ไม่เกี่ยว
โอเคค่ะ มาเฝ้าเหมือนเดิม
เรียกว่าเป็นที่ทราบกันดีว่านักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่เมฆวินัยที่ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองมานานถึง ห้า ปี และก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการแก้บุพกรรมในอดีตกับอาจารย์ไพศาลที่พี่เมฆเคยทำกรรมเอาไว้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้ง เจ็ด คน จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต่อมาอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองของพี่เมฆวินัยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด เพราะอาการตุ่มที่เคยขึ้นก็ไม่ค่อยขึ้นแล้ว ส่วนบาดแผลที่เคยเป็นก็เริ่มดูดีขึ้น แต่แล้วเมื่อ สาม วันที่ผ่านมากลับมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นกับเมฆวินัย เมื่อพี่เมฆเกิดอาการเป็นลมขณะเดินเข้าห้องน้ำ จนต้องนำตัวพี่เมฆหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน โดยหลังจากที่คุณหมอได้ตรวจร่างกายของเมฆวินัยอย่างละเอียดแล้วนั้น พี่เมฆขาดธาตุเหล็กและขาดเลือดจาก สี่สิบ เหลือ สิบหก รวมถึงขาดธาตุอาหารอื่นๆอีกหลายตัว จึงทำให้ร่างกายไม่ไหว และเกิดอาการหน้ามืดเป็นลมในที่สุด แต่ไม่เกี่ยวกับโรคตุ่มน้ำพองที่กำลังเป็นอยู่ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจพี่เมฆให้หายป่วยโดยเร็ว และถามไถ่ถึงอาการโรคตุ่มน้ำพอง หลังจากที่ได้พบกับอาจารย์ไพศาลกันแล้วเป็นยังไงบ้าง รวมถึงพี่เอ๋ภรรยาของเมฆวินัยก็เข้ามาดูแลสามีอย่างใกล้ชิด ซึ่งข่าวสดขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้พี่เมฆหายป่วยโดยเร็ว แล้วก็กลับมาทำงานในวงการบันเทิงที่ตัวเองรักได้อีกครั้งนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ